สวัสดีค่ะเด็กๆอ่ากลับมาพบกับคุณครูหวานอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ค่ะคุณครูเปรี้ยวได้สอนเด็กๆทำการ์ดวันแม่กันใช่ไหมคะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ มาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กับคุณครูหวานต่อเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ มีใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็กระดาษสีนะคะ ที่คุณครูหวานเตรียมให้เด็กๆแบบนี้เลยนะคะ ยาวๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สีไม้ค่ะ สุดท้ายเป็นกาวนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หยิบใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ขึ้นมาก่อนนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เปิดพร้อมกับคุณครูหวานเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ดูซิว่าถึงหน้าไหนแล้วอ่าหน้านี้ค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆดูสิคะว่าเป็นรูปภาพอะไรคะอันนี้อ่าอันนี้เป็นตัวเม่นนะคะ แต่ว่าตัวเม่นเนี่ยยังไม่มีขนเลยค่ะเด็กๆค่ะคุณครูหวานจะให้เด็กๆนะคะ ใช้สีไม้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ ตามจินตนาการเลยนะคะ ทานะคะ จมูกแล้วก็นี่นะคะ ตามตัวเม่นให้ครูหวานด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อทาสีเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ หยิบเศษกระดาษขึ้นมานะคะ แล้วก็พับครึ่งแบบนี้เลยนะคะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ ให้เด็กๆทากาวด้านไหนก็ได้นะคะ แล้วก็แปะ ตกแต่งเป็นขนเม่นให้สวยงามเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันนะคะว่าใบงานที่เสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนนะคะ ใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ขนเม่นก็เต็มแล้วนะคะ แบบนี้เลยอ่าตกไปหนึ่งอันไม่เป็นไรค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปคู่กับใบงานนะคะ ส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของคุณครูหวานก็เสร็จลงแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะคุณครูหวานก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์สนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำกันอีกเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหวานขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ